งไป นี่ครับ เราได้มาแล้วหงอคง ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆคนนะครับผม อ่า วันนี้ก็พบกับผมนะครับ KAKALOT นะครับ อ่า วันนี้นะครับ เป็นปีใหม่นะครับ จี เอ็ม ก็ได้จัดกิจกรรม เหมือนแจกแหละ เออ เด็กมันโพสต์ไปก่อนแล้วนะครับว่า สี่พัน แชร์นะครับ ตอนนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แชร์นะ วันนี้นะครับก็เอา Wukong เข้ามาในเกม Garena Free Fire เลยนะครับ หงอคง หงอคง พูดผิด พูดผิด อืม ชุดมันนะครับก็จะแยกต่างหากและเป็นหัว ตัวนี้เป็นส่วนหัวนะครับ ตัวนี้ชุดมันนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือ สามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ค่อยเก็บตังค์ซื้อก็ได้นะครับ ไม่จำกัดวันนะ แต่ตัวนี้นะครับ เป็นหัวของมันนะครับ ก่อนเที่ยงคืนวันนี้นะครับ ผมก็ให้ทุกคนนะครับ รีบซื้อนะครับ รีบเติมนั่นแหละ เออ เติมไปนะครับผม ก็รีบเติมนะ ผมก็จะเติมให้ทุกคนดูนะครับ ว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ หนึ่งเพชรเท่านั้นครับ แต่มันก็เติม สามสิบห้า บาทนะครับ ขั้นต่ำเออ มันจะแค่ขึ้นหนึ่งเพชรทำไม หนึ่งร้อยเพชรก็ได้ เออ อืม นะครับ ขอตัดไปตอนที่เติมกันเสร็จแล้วกัน ตกลงไป นี่ครับ เราได้มาแล้ว หงอคง เออ กดใช้ทันทีครับ อ่า ประมาณนี้นะ เราก็กดใส่ทันทีนี่นะครับ ก็จะใส่เป็นหัวมันเลยนะจ๊ะ อ่า skill ติดตัวก็จะเป็นแปลงตัวเป็นพุ่มไม้นะครับ ถือว่าเป็นโกงมากนะตัวนี้นะ พี่ว่าคุ้มนะครับ ก็เติมเติมไปเถอะ ใครมีเงินก็เติมนะ อืม ปีใหม่แล้วก็ได้เท่อยู่เท่อยู่ เดี๋ยวซื้อชุดมาใส่ก็จะเท่กว่านี้นะ ตัวนี้สามารถใส่แว่นตาหรืออะไรก็ได้นะ แต่ผมว่าเป็นหัวเนี่ยเท่แล้ว อืม ไม่ต้องใส่อะไรหรอก อ่ะ ผมก็จะไปเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ อืม ก็เท่ดีนะ อืม คนมันหล่อเกินนะครับ โอเค เราไปดูกันในเกมกันเลยครับ โอเค ลงตรงนี้ด้วย อืม อยู่ใส อยู่ใส คนอยู่ใส คนอยู่ใส ลงฮอดก่อนโมเลย โดดลงไปแล้วครับ ตอนนี้ เจอแต่กระเป๋าครับ ปืน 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 อืม ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว อยู่ใส อยู่ใส นี่ เอ็ม พี สี่สิบ เจอค่อยแท้ เจอค่อยแท้ อยู่ใส อยู่ใส เอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย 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 เป็นไงครับ โอ้ ยิงพี่ไม่ตายหรอกครับ พี่เก่งเกินนะน้องๆ กดไลค์ให้พี่ด้วย อืม ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง ไอ้เหี้ย
Surprise motherfucker.
ก็อย่างที่เห็นครับ เล่นกากกากเล่นหลอยโอ้ ไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมากๆกับปีใหม่นะครับ เจอกัน
Bitch, I wanna party like Chris Farley.